เรื่องกุสุมาคุณผู้ชมฮะคืออย่างนี้ตอนแรกก็งงเหมือนกันกุสุมามันคือเรื่องอะไรต้องเปิดอีซอขยี้ข่าวหน่อยอีซอเนี่ยคุณผู้ชมฮะเขาลงเรื่องราวเอาไว้ว่าแม่พิมพ์ เอ้าทำไมข้างหลังเมย์เป็นรูปเตียงอะ
เพราะว่ามัน
เตียงกับที่นอนน่ะ
มีเตียงของบ้านของสามีกับทางด้านเมียหลวงที่เขาอยู่ด้วยกันแล้ววันหนึ่งก็รู้ว่าสามีเอากุสุมามานอนทับที่บนเตียงเขา
ทำไม เอาเหรอ
แล้วเขาก็เลยบอกมันฉ่ำไปไหม
คุณผู้ชมครับ เรื่องราวทั้งหมดเอางี้เราต้องให้ความเป็นธรรมกับทั้งหมดด้วยมันเป็นเรื่องความผูกพันของคน4คนถูกไหมฮะ4คนนี้ถ้าพูดกันตามตรง กุสุมาคือหญิงสาวนามสมมุติซึ่งอ้างว่าเป็นคุณครู
อืม
แล้วไปสนิทกับคุณครูหนุ่มซึ่งคุณครูหนุ่มท่านนี้ก็มีภรรยาอยู่แล้วชื่อว่ากาสลอง
ค่ะ
แล้วมันมีมุมที่น่าสนใจก็คือว่าคือไม่แน่ใจว่ากุสุมาเองเนี่ยก็จะมีคนรักอยู่ด้วยหรือเปล่ามีไหม
ไม่น่ามีค่ะ
ทำไมอ่ะเธอคิดว่าไม่น่ามีอ่ะ
เพราะว่าเขาไม่ได้เอ่ยถึงอะ
อ๋อเหรออ๋อ
ว่ากุสุมามีแฟนอยู่แล้วหรือไม่รู้แต่ว่ามาสนิทกับครูหนุ่ม
แต่อย่างนี้อ่ะเปิดภาพเตียงคู่ขนานกันเลยก็ได้นะเอาภาพซ้ายมือออกเอาภาพซ้ายมือออกทีมงานเอาภาพเตียงขึ้นมาแทนอีซ้อเนี่ยเขาก็ช่างขยี้เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
และประเด็นก็คืออีซ้อเนี่ยบอกว่าเป็นเรื่องที่ น้องกาสลองทำอาชีพอะไรอะเม
คือกาสลองเนี่ยนะคะไม่ได้บอกเหมือนกันว่าทำอาชีพอะไร
ไม่ได้บอกแต่รู้ว่าสามีของกาสลองเนี่ยเป็นครู
ใช่
แล้วก็เหมือนไปสนิทกับกุสุมา
ค่ะ
แล้วกาสลองที่เจ็บช้ำเพราะกาสลองไปนั่งร้องไห้ในร้านอาหารซึ่งร้านอาหารเนี่ยชื่อว่ากุสุมา
อืม อืม
เขาก็เลยตั้งชื่อผู้หญิงที่มายุ่งเกี่ยวกับสามีกาสลองก็เป็นกุสุมา
กุสุมา
เข้าใจเรื่องแล้วใช่ไหมฮะส่วนเตียงนี้ก็คือเตียงกาสลองซึ่งกาสลองเจ็บช้ำน้ำใจเพราะครูหนุ่มพากุสุมามานอนทับที่
อืม ใช่
แล้วเป็นที่ที่กาสลองควรจะต้องนอนแต่ครูหนุ่มก็ดันพากุสุมามานอนที่นี้
อืม ใช่
ซึ่งเราพูดแบบเป็นธรรมก่อนเพราะเราเองก็ไม่รู้ตื้นลึกหนาบางนะฮะเพราะว่าเรื่องนี้เอาแบบกลางๆก่อนเพื่อความปลอดภัยของกุสุมาเขาด้วยแล้วก็ความปลอดภัยของเราด้วยเขาอาจจะเป็นเพื่อนกันนั่นแหละเลยพามานอนเตียง
ค่ะ
แต่เตียงขึงดีนะขึงแบบเตียงแน่นเอียดเลยนี่ใช่ไหม
ค่ะ
แต่ภรรยาเขาจับได้ภรรยาเนี่ยภรรยาหรืออีซอเป็นคนเขียนอีซอเขียนว่ารางวัลของความซื่อสัตย์คือการโดนคนรักทรยศหักหลังที่มาของกุสุมาสันป่าเหียง
อืม
แล้วก็เตียงของเราที่ถูกทับที่
อืม
จบตรงนี้ก่อนกลับมาตรงนี้ก่อนล่าสุดเนี่ยย่อๆน้องกาสลองบอกว่าสามีซึ่งเป็นครูเริ่มมีพฤติกรรมเปลี่ยนไปถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เริ่มใช้ความรุนแรงกับกาสลองแล้วตอนหลังก็เลยจับได้ว่าอ๋อเธอน่ะไปซีกับกุสุมาเขาบอกว่าเสียว
เออ
ภาษาวัยรุ่นเสียว
แต๋ว
เสียว ประเด็นคืออย่างนี้คุณผู้ชมต้องอ่านแชทบางอันผมต้องเบลอร์นะฮะคือเสียว
เออ
ประเด็นก็คืออย่างนี้เอาแชทที่หนึ่งหน้าจอเต็มจอฮะอันที่หนึ่งฮะต้องพักอีกแล้วอันที่หนึ่งฮะ ได้ไหม อันที่หนึ่ง ก็พร้อมไง งานบ้านงานเรือนการเรียนหน้าที่การงานน้องไม่ได้ด้อยกว่าใครนี่ทัศนคติแถมปากดีให้เทพด้วยคืออะไรเมย์ไม่เข้าใจอ่ะอันนี้คืออะไร
คืออันนี้เขาคงแบบว่ามีการคุยกันแหละว่าน้องเนี่ยคือเป็นคนแบบพร้อมทุกอย่างอ่ะเออ
พร้อม ประมาณว่ากุสุมาเนี่ย
อันนี้ยังไม่เท่าไหร่
หนูพร้อมนะหนูดีอ่ะเพื่อพี่อ่ะถูกไหมหนูเนี่ยดีพร้อมหน้าที่สองฮะ
ค่ะ เออ
หน้าที่สองเป็นการคุยกันซึ่งเข้าใจว่าน้องกาสลองน่าจะเจอเนี่ยแหละกาสลองถึงต้องงัดมาว่ากุสุมาเธอทำอะไรฉันแบบนี้
อืม ใช่
อุ๊ยจะครึ่งแล้ว คือจะ สามทุ่มครึ่งแล้ว
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวหนูไปอาบน้ำก่อนนะ อายอายนี่ แล้วก็ครูหนุ่ม อะไรวะมันเขียนอะไรว่าเตรียมถุงรอทำไมครูหนุ่มต้องเขียนว่าเตรียมถุงรอทำไมอ่ะครูหนุ่มจะเข้าถุงนอนเงี้ยเหรอ
เตรียมถุงรอ คือมันต้องตามมาจากก่อนหน้านั้นคือฝ่ายผู้หญิงเนี่ยเขาก็บอกว่าเนี่ยไปอาบน้ำก่อนนะคือตอนเนี้ยมันทำอะไรไม่ได้หรอกกับน้องอ่ะเพราะว่าน้องเมนจะมาเขาก็เลยบอกว่าอุ๊ย
เดี๋ ยวอ๋อมันมีข้อความอุเธอก็เก่งเนอะอ่านแล้วตีความแตกด้วยฉันยังงงอยู่เลย
อ่านมาแล้วก่อนหน้านี
อ๋อ้หนูเมนจะมา
เออ
ผู้ชายก็เลยบอกว่าทำไมอ่ะ
ก็คือเหมือนอุ๊ยเหมือนแบบอุ๊ย
เดี๋ยวโทษนะผมงงไอ้ภาษาสีน้ำเงินข้างล่างอ่ะ
อุ๊ย
เมนมาเลยคืออะไรอ่ะ
มี เออ คือเหมือนแบบมีอะไรกันจนเมนมาเลยหรือเปล่า
อ๋อมีถุงรออ๋อจะใส่ถุงนอนกันเมนอย่างเงี้ยเหรอนี่ฮะต่อมาฮะอันที่สามเนี่ยแหละฮะที่เชียงใหม่เขาบอกเสียวเนี่ยนะฮะ
เออ เออ เออ
อันที่สามคุณผู้ชมถ้าครูหนุ่มคุยกับกุสุมาอย่าลืมครูหนุ่มมีกาสลองอยู่แล้วนะถ้าครูหนุ่มต้องอธิบายว่า ครูหนุ่มจะใส่ถุงทำอะไรใส่ถุงนอนทำไม
อืม ค่ะ
หลังจากนั้น อยากฮื้อเสร็จทุกรอบเลยเจ้าอันนี้ใครผู้หญิงคุยเหรอ
อันนี้ก็คือฝ่ายผู้ชายเนี่ยพูดว่าอยากคือเสร็จทุกรอบเลยเจ้าใช่ไหม
อยากจะนอนทุกรอบอยากจะนอน
ผู้หญิงก็เลยตอบว่าได้เจ้า
ได้เจ้า จัดหนักเลยเจ้าจัดหนักเลยเจ้านี่ฝ่ายหญิง
เอ
เข้าใจแล้วทำไมเพจคนเชียงใหม่ถึงอื้ออึงเรื่องนี้
อ พากันว้าวุ่นไม่ไหว
นี่คือประเด็นคือผู้หญิงเนี่ยที่บอกว่าจัดหนักได้เลยถ้าพูดอย่างนี้จัดหนักได้เลยนี่ฮะ
เลย อืม
คงจะชวนกันสวดมนต์น่ะถ้าเราคิดดีๆก็คือครูหนุ่มแบบจะใส่ถุงนอนส่วนครูสาวก็คงจะแบบอ่ะจัดหนักสวดมนต์จัดหนักอย่างเงี้ยนะฮะ
เออ เออ
หน้าที่สี่ฮะ อันนี้อธิบายแทนไม่ได้เลย โดนกันเองหนึ่ง
อืม
หมายความว่าอะไรซื้อหวยเหรอ
ก็คงอย่างนั้น
นี่ฮะ เธอโดนกินอย่างเงี้ยเหรอ
อืม
กำเดียวก็ได้อยู่ที่ว่าอ้าอยากได้แบบไหนเจ้าน้องจัดฮื้ออยู่แล้วนะเจ้านี่น้องพร้อม
เออ
จบพอละพอละยาวไปละพอละอ่านมากไม่ไหวเมย์เสี่ยว
เดี๋ยว
อันนี้เขาลงนะเขาลงเพจเชียงใหม่กับชาวบ้านเขาลง
เออ
ล่าสุดเราเจอกาสลอง
เออ
กาสลองคือภรรยาหลวง
ค่ะ
ทางโทรศัพท์ใช่ไหม
ใช่
ฟังกาสลองหน่อยไหมว่าเขาเจ็บช้ำขนาดไหนอ้าวฟังเสียงกาสลองหน่อยฮะ
เราไม่ได้ตั้งใจที่โพสต์ไปเพื่อให้มันเป็นกระแส เพื่อ แฉหรือว่าอะไรอะค่ะเพราะว่า เราก็พยายาม ทุกสิ่งทุกอย่างคือเรามันอยู่ในโพสต์หมดแล้วแล้วเราก็บอกแล้วว่ามันจะจบ ที่ตรงที่เราโพสต์ไป ใช่ค่ะ
เรื่องราวความรักครั้งนี้เราได้บทเรียนหรือว่าเจออะไรบ้างแต่แรกเริ่มวันนั้น
ก็ได้บทเรียนกับตัวเองค่ะว่าถ้าเราจะ เลือกคบใครหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้อง เขาเรียกว่าอะไรนะเราก็ต้องศึกษาให้มันดีๆกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ด้วยความที่เราอยู่ด้วยกันนะคะด้วยความที่เราอยู่ด้วยกันตลอดแล้ว อยู่กันมานานรู้จักกันมานานมันจะมีบางอย่างที่ผู้หญิงเขาจะรู้เลยว่า มันไม่ใช่ปกติวิสัยที่ทำอย่างเงี้ยค่ะอย่างของแป้งก็คือ ที่จับเอ๊ะเอ๊ะเลยอย่างเงี้ยค่ะก็คือเอ๊ะทำไมช่วงพักหลังจอดรถนานเก็บรถนานผิดปกติก็ถ้าจับที่จับได้ก็คือถามเขาเลยค่ะ
คุณผู้ชมครับเมียหลวงเนี่ยน่าเห็นใจที่สุดถ้าสมมุติผิดจริงนะทีมงานเปิดเพจหน้า12หน่อยเพจเนี่ยแชทไลน์ระหว่างครูหนุ่มกับน้องกุสุมาคือหน้า12เนี่ยถ้าเป็นเมียหลวงเห็นใครก็เจ็บอ่ะ
อืม อืม
อันนี้ให้ดูได้นะอันนี้ไม่มีคำว่าเสียวเนี่ยนะฮะเปิดหน้า12น้องอยากอยู่ด้วยไม่ใช่ไปไปมามาคุณผู้ชมดูดิถ้าเมียหลวงเขามานั่งอ่านอ่ะส่วนไอ้ครูหนุ่มเนี่ยก็บอกไม่ใช่แค่พี่รู้สึกคนเดียวน้องก็อยากอยู่ด้วยอยากอยู่ข้างๆอยากทำอะไรที่มีพี่อยู่ข้างๆไงนี่เห็นไหมฮะเหมือนประมาณว่าต่างเว้าวอนว่าอยากอยู่ด้วยกัน
อืม
แต่ลืมไปว่าเมียเนี่ยมีอยู่แล้ว
อืม
ส่วนกุสุมาก็น่าจะรู้อยู่เต็มอกว่าเขามีเมียแล้ว
เขามีเมีย
แต่น้องก็ยังเว้าวอนเนี่ยนะฮะว่าอยากจะอยู่ด้วย คนในเชียงใหม่เนี่ยเขานั่งอ่านแชทนี้กันเนี่ยนะฮะเขาถึงบอกว่าโอ้โห ยิ่งกว่าดูละครอีกอะ
อืม
เสียวเนี่ยฮะคุณผู้ชมฮะแล้วล่าสุดที่มาของคำว่ากุสุมาคืออะไรรู้ไหมฮะ พี่น้องเชียงใหม่ไปตั้งชื่อให้เขาร้านกุสุมาวันนี้เขาเปิดใจกับเราเลย
ค่ะ
เขาบอกเอาตายแล้วเรื่องกุสุมากับอะไรนะสันป่าเหียกใช่ไหม
สันป่าเหียง
ดันกลายเป็นเรื่องเมาส์มอยกันทั้งจังหวัดวันนี้เราไปร้านกุสุมาคุณผู้ชมไปใช้บริการได้
อืม
คือประเด็นคือร้านกุสุมาเนี่ยโดนหางเลขไปด้วยเพราะเขาชื่อร้านนี้ใช่ไหมเมย์
เขาชื่อร้านกุสุมา แล้วเหมือนกับว่าทางด้านของครูหนุ่มกับกุสุมาเนี่ยเขาไปกินข้าวที่ร้านนี้กันบ่อย
อ๋อ
แล้วเหมือนทางอีซอก็บอกว่าเรียกชื่อจริงไม่ได้ขอใช้คำว่ากุสุมาแล้วกัน
ร้านนี้ก็เลยดังถ้าคิดดีๆเจ๊ถือว่าร้านเจ๊ดังแล้ว
ใช่ โด่งดังเลยใช่
แล้วประเด็นคืออย่างนี้เจ๊เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อไม่กี่อาทิตย์มาเห็นคนร้องไห้
อืม
ทำไมใครร้องไห้เมย์
คือเขาบอกว่าเหมือนกับว่าเห็นลูกค้าบริเวณโซนด้านในร้านนั่งร้องไห้อยู่พนักงานก็เรียกไปดูก็พยายามสังเกตอาการเขาก็เลยไม่แน่ใจว่าใช่คุณกาสลองเมียหลวงหรือเปล่าที่มานั่งในร้าน
แต่อยากจะบอกว่าร้านเขาไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้นะถ้ามากินข้าวกินได้
ไม่ได้เกี่ยวค่ะ อืม
แต่เข้าใจว่าคนคงจะไปเห็นว่าครูหนุ่มกับทางด้านของผู้หญิงเบอร์2มานั่งกินที่นี่ก็เลยไปตั้งชื่อว่ากุสุมามันคือร้านเขาฮะ
ค่ะ อืม อืม
รู้สึกตกใจค่ะ เมื่อวานคือทราบเฉพาะในลำพูนเนาะ อีกวันหนึ่งก็ ไปเห็นในทีวีเราก็เลยตกใจว่า ทำไมไปไกลขนาดนั้นเลยเหรอร้านเราแล้วซึ่งคำว่ากุสุมามันก็ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกับเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นนะคะ เพียงแค่เป็นร้านอาหารชิลๆที่ รับบริการรับให้บริการลูกค้า
เพราะฉะนั้นท่านไปชิมอาหารได้ รับรองว่าอาหารที่ร้านกุสุมาใช่ไหมอันนี้แซ่บ
แซ่บ
แต่ไม่แสว <laughs> ตามที่เขาเรียก